ชัยภูมิ ชาวบ้านชุมนุมร้องคืนตำแหน่งให้ผู้ใหญ่บ้านน้ำดี ชาวบ้านกันกงหมู่ที่ 7 ตำบลระหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ รวมตัวกว่า 150 คน เดินทางบุกศาลากลางจังหวัดชัยภูมิ ร้องขอความเป็นธรรมคืนตำแหน่งผู้ใหญ่บ้านน้ำดี ที่ถูกคำสั่งปลดออกจากผู้ใหญ่บ้าน ที่ไปเซ็นชื่อรับรองลูกบ้านออกบัตรประชาชนสวมสิทธิบุคคลอื่นมานานกว่า 20 ปี สามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน 15 วัน หลังจากรับแจ้งคำสั่ง 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาผู้ใหญ่บ้านถูกปลดออกขณะนี้กำลังรวบรวมหลักฐานภายในสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ในวันนี้ที่ด้านหน้าสนามหน้าศาลากลางจังหวัดชัยภูมิได้มีตัวแทนชาวบ้านหมู่บ้านกันกง หมู่ที่ 7 ตำบลละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิกว่า 150 คน ได้เดินทางถือป้ายและยื่นหนังสือร้องขอให้จังหวัดชัยภูมิทบทวนคำสั่งปกครองอำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิที่มีคำสั่งปลดผู้ใหญ่บ้าน นายอนันต์ ชารหาร ผู้ใหญ่บ้านกันกงหมู่ 7 ตำบลละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิออกจากตำแหน่งด้วยการกระทำความผิดร้ายแรง ได้ตรวจพบนายอนันต์ ชารหาร ผู้ใหญ่บ้านกันกงหมู่ 7 ตำบลละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ มีการไปเซ็นชื่อออกบัตรประชาชนสวมสิทธิบุคคลอื่น อยู่ที่จังหวัดสกลนคร มานานกว่า 20 ปี มีนายพรเทพ วัดกีกุล ปลัดจังหวัดชัยภูมิมารับหนังสือร้องขอความเป็นธรรมให้กับนายอนันต์ ชารหาร ผู้ใหญ่บ้านกันกงหมู่ 7 ตำบลละหาร จังหวัด ชัยภูมิ ส่งต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิ ชาวบ้านที่มายื่นหนังสือร้องขอความเป็นธรรมบอกว่าเรื่องที่เกิดขึ้นเกิดจากคู่สามีภรรยา ซึ่งตัวภรรยาผู้ที่เป็นใบ้และหูหนวก ซึ่งไม่มีใครทราบข้อเท็จจริงว่าผู้ที่ถือบัตรประชาชนที่ระบุชื่อนางบัวเพียร ผิวบางมาได้อย่างไรตั้งแต่เมื่อไหร่ ซึ่งระยะเวลาผ่านไป 20 กว่าปีแต่เมื่อปีพุทธศักราช 2562 มีนางบัวเพียรผิวบางชาวอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร ได้มีการขอตรวจสอบจากผู้ที่เป็นเจ้าของบัตรตัวจริง ซึ่งมีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดสกลนคร ด้วยความสงสัยในเรื่องของเงินเยียวยาต่างๆ ไม่เข้าระบบที่ตนเองควรจะได้รับ แต่ไม่ได้รับ จึงขอทำการตรวจสอบสิทธิ์ที่อำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร จึงพบว่ามีการขึ้นทะเบียนในระบบทะเบียนราษฎร์ที่อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ หลังจากนั้นได้มีการติดต่อพูดคุย พบว่าการนำบัตรประชาชนมาสวมสิทธิ์ที่ใช้ชื่อนางบัวเพียรผิวบางที่อยู่ในบัตรประชาชน ชาวอำเภอสว่างแดนดิน จังหวัดสกลนคร แต่อาศัยอยู่กับสามีที่บ้านกันกง อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิ ทำให้เจ้าหน้าที่ฝ่ายทะเบียนของที่ว่าการอำเภอสว่างแดนดินได้ทำหนังสือร้องต่อ ไปยังกรมการปกครองกระทรวงมหาดไทยให้อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิได้ตรวจสอบทำให้เกิดเป็นมูลความผิด ตกไปอยู่ที่นายอนันต์ชาละหารผู้ใหญ่บ้านกันกงหมู่ที่ 7 ตำบลละหาร อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิในฐานความผิดในการรับรองตัวบุคคลซึ่งนายอนันต์ชาละหารผู้ใหญ่บ้านกันกงหมู่ที่ 7 ได้มีการลงนามลายเซ็นยืนยันตัวบุคคลในขั้นตอนการถ่ายบัตรประชาชนให้กับหญิงใบ้ ที่ใช้ชื่อนางบัวเพียรผิวบางเป็นชาวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครที่อยู่กินกับนายเสถียรดวงปทุมอายุ 51 ปี ซึ่งอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิที่พบว่ามีประวัติป่วยทางจิตซึ่งหญิงใบ้ ที่ใช้ชื่อนางบัวเพียรผิวบางพบว่าเป็นหญิงใบ้และหูหนวกมาตั้งแต่เกิด เดิมเป็นชาวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครได้มาทำงานที่จังหวัดปทุมธานีและรู้จักกับสามีนายเสถียรดวงปทุมได้อยู่กินเป็นสามีภรรยากันมาและย้ายมาอยู่ตรงที่ อำเภอจัตุรัส จังหวัดชัยภูมิตั้งแต่ 20 กว่าปีที่ผ่านมามีบัตรประชาชนติดตัวมาชื่อนางบัวเพียรผิวบางชาวอำเภอสว่างแดนดินจังหวัดสกลนครเมื่อบัตรประชาชนหมดอายุสามีได้นำหญิงใบ้ใช้ชื่อนางบัวเพียรผิวบางไปทำบัตรประชาชนใหม่โดยให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้แต่หลังจาก ได้ตรวจสอบพบว่านายอนันต์ชาระหารผู้ใหญ่บ้านกันกงหมู่ที่ 7 ตำบลระหาร อำเภอจัตุรัสจังหวัดชัยภูมิได้รับรองอันเป็นเท็จจึงได้ออกคำสั่งปลดนายอนันต์ชาระหารออกจากผู้ใหญ่บ้านกันกงหมู่ที่ 7 ที่จังหวัดชัยภูมิได้มีการรับแจ้งคำสั่งเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานางพิสมัยจัดเอี่ยมอายุ 61 ปีตัวแทนชาวบ้านกันกงหมู่ที่ 7 ได้บอกว่า
ของเรื่องก็ผู้ใหญ่เขา ก็เห็นว่าลูกบ้านมาอยู่20 กว่าปี ป้านี่แหละก็เลยถามว่า ผู้ใหญ่พอจะทำบัตรอะไรใช้สิทธิ์อะไรให้ใบได้ไหมสงสารมันไม่มีรายได้อะไร ถ้าเผื่อทำได้อยากขอให้ผู้ใหญ่ช่วยทำ ทีนี้ผู้ใหญ่ก็เลย ต้องเอาบัตรเก่ามาดูที่แม่ว่ามันมีหมายเลขอะไรไหม พอเอามาดู มันก็เอาใบสูติบัตรที่คลอดลูกอยู่กรุงเทพนะ มาก็มาดูบัตร13 หลัก เอ้าแม่ทำได้เนี่ยไอ้ใบมันมีบัตรมันมีหมายเลขบัตรประชาชน13 หลักทำได้แม่นี่แหละค่ะที่เป็นที่มาที่เรื่องได้ทำบัตร
แต่ตังคนจริงคือบัตรตัวเจ้าของจริงคืออยู่ที่
สว่างแดนดินค่ะ
สว่างแดนดิน
ค่ะ
เป็นญาติกับคนใบ้ไหมเนี่ย
เป็น คือใบนั้นไม่รู้ว่าเขามาจากไหน
เป็นญาติ
เขาใบไม่รู้ว่าเขามาจากไหนแต่เป็นญาติของแฟนใบ จ้ะผู้อุปการะเขานั่นแหละ
แล้วตรวจเช็คแล้ว คุณใบ้กับคนที่อยู่สว่างแดนดินรู้จักกันไหม
ไม่รู้ค่ะ ใบ้เก็บบัตรได้ใบ้เขาไม่รู้เขาคงคิดว่าเขาไม่มีบัตรเก็บบัตรได้เอามาเป็นของตัวเองนะคะ
อือฮึ
เรื่อง
ซึ่ง
ที่มาของบัตร
ก็ทำให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรอง
ผู้ใหญ่บ้านก็ขอดูเขาก็เอาใบสูติบัตรของที่เขาไปคลอดลูกอ่ะ ซึ่งมันมีหมายเลขบัตรประชาชน13หลัก ผู้ใหญ่ก็ถือใจซื่อว่าทางนู้นเขาออกมาให้คงเป็นไปได้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยทำตาม
ก็เหมือนว่าคุณใบเนี่ยเอาบัตรประชาชนไปยื่นที่ตรงคลอดใช่ไหมอะไร
ค่ะ
เหมือนแบบรู้เท่าไม่ถึงการ
ค่ะ
ก็เลยอยากขอเป็นธรรม
ขอความเป็นธรรมขอความเมตตาว่าขอผู้ใหญ่คืนเพราะผู้ใหญ่เขาไม่ได้ ทำไปเพื่อ รายได้หรือทำไปเพื่ออะไรทำไปเพื่อว่าช่วยลูกบ้านคนหนึ่งเท่านั้น มันก็เลยเป็นความผิดอันใหญ่หลวงทีนี้ที่มาวันนี้อยากจะมาขอ ความกรุณา ว่าขอผู้ใหญ่คืนผู้ใหญ่ไม่ผิดผู้ใหญ่ รู้เท่าไม่ถึงการก็ขอความกรุณาซึ่งมันเป็นครั้งแรก ที่ผู้ใหญ่ทำเพื่อครอบครัวจนๆน่ะ
นายอนันต์ชารหารผู้ใหญ่บ้านกันกงตั้งแต่มาเป็นผู้ใหญ่บ้านกว่า10 ปีที่ผ่านมาขณะนี้ผู้ใหญ่บ้านอายุ 47 ปีได้อุทิศตนเป็นผู้ใหญ่บ้านที่ดีได้ช่วยเหลือลูกบ้านเป็นตัวอย่างที่ดีมาอย่างต่อเนื่อง ในการที่ปลดออกจากผู้ใหญ่บ้านครั้งนี้คงเกิดจากความไม่ได้ตั้งใจของผู้ใหญ่บ้านที่ไปช่วยลูกบ้านทำบัตรประชาชนให้ภรรยาที่เป็นหญิงใบ้และหูหนวกมาตั้งแต่เกิด เดิมที่เป็นชาวอำเภอสว่างแดนดิน เป็นคนจังหวัดสกลนครที่ได้มาทำงานที่จังหวัดปทุมธานีและได้ย้ายมาอยู่ที่ อำเภอจัตุรัส ตั้งแต่ 20 กว่าปีที่ผ่านมามีบัตรประชาชนติดตัวมาชื่อนางบัวเพียรผิวบางเป็นชาวอำเภอสว่างแดนดิน เมื่อมีบัตรประชาชนหมดอายุสามีก็ได้นำภรรยาของตนซึ่งถือบัตรชื่อบัวเพียรผิวบางไปทำบัตรประชาชนใหม่โดยให้ผู้ใหญ่บ้านเซ็นรับรองให้ชาวบ้านกันกงรู้สึกเสียดายนายอนันต์ชาละหารผู้ใหญ่บ้านน้ำดีถูกปลดออกจากตำแหน่งจึงรวมตัวกันมายื่นหนังสือขอความเป็นธรรมให้กับนายอนันต์ชาละหาร
ก็ได้แนะนำและให้ผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเข้ามาอุทธรณ์ ยื่นอุทธรณ์
วันนี้ชาวบ้านมายื่นหนังสือ
อันนี้ยื่นหนังสือว่าแสดงความจำนงเขาอยากได้ผู้ใหญ่แค่นั้นเองแต่เราก็ได้แจ้งให้ทราบว่าจริงๆในเรื่องของขั้นตอนการพิจารณาโทษเนี่ยมันมีรายละเอียดมีขั้นตอนอยู่ก็คือให้อุทธรณ์ให้ผู้ใหญ่อุทธรณ์
ครับ ตอนนี้ทางท่าน
ถ้าอุทธรณ์เป็นผลไม่เป็นผลยังไงก็อีกเรื่องหนึ่งนะฮะถ้าอุทธรณ์เป็นผล
อืม
ผลที่ตามมาคืออาจจะมีการยกเลิกคำสั่ง แต่ถ้าอุทธรณ์ไม่เป็นผลก็ต้องไปฟ้องศาลปกครองให้ศาลผู้ตัดสิน
หลังรับหนังสือร้องขอความเป็นธรรมจากชาวบ้านกันกงหมู่ที่ 7 และบอกว่าจะรับหนังสือส่งต่อไปยังผู้ว่าราชการจังหวัดชัยภูมิซึ่งหากผู้ใหญ่บ้านที่ถูกปลดออกต้องการขอความเป็นธรรมให้กับตนเองสามารถยื่นอุทธรณ์ได้ภายใน 15 วันโดยเริ่มตั้งแต่วันที่แจ้งคำสั่ง 28 กุมภาพันธ์หากมีมูลเหตุหรือหลักฐานที่หักล้างกัน กับการกระทำความผิดในครั้งนี้ก็จะได้ให้ความเป็นธรรมในการพิจารณาตามข้อมูลพยานหลักฐานได้อีกครั้งต่อไปนายอนันต์ชาลหารผู้ใหญ่บ้านกันกงหมู่ 7 จังหวัดชัยภูมิได้บอกว่า
เหตุที่เกิดนะครับ ผิดพลาดตรงไหนที่เกิดเรื่องขึ้นมา คือผมยืนยันตามเอกสารนะครับ เอกสารของทางราชการที่ออกให้ ตัวนั้นคือเป็นใบสูติบัตรของลูกชายเขานะครับ ลูกชายของนางใบเนี่ย ซึ่งเขาออกมาได้ตั้งแต่ปี 2541 นะครับ ปี 2541 ถ้าถึงวันนี้ก็ 24 ปี 23 24 ปีได้ นะครับ เอาไปซึ่งแล้วตอนที่เกิดเหตุคือเขามาแจ้งผมว่าบัตร ประชาชนเขาหาย บัตรประชาชนเขาหายแล้วญาติเขาครับคือป้าพิสมัยน่ะเขาถามว่าเราจะทำยังไงได้บัตรประชาชนมันหายแล้วทำยังไงมันจะได้ถ่ายบัตรประชาชน ครั้งแรกก็บอกว่าเราต้องกลับไปถ่ายที่สกลนครที่อยู่บัตรเดิมเขาแต่มันคงไม่มีเงินไปแน่ ผมก็ คือทุกวันเนี้ยมันเป็นระบบออนไลน์ฮะระบบออนไลน์บัตรประชาชนเราไปถ่ายที่ไหนก็ได้ในประเทศไทย ผมก็เลยขอดูใบสูติบัตรลูก เขาว่าเพราะในใบสูติบัตรมันจะมีชื่อบิดามารดาอยู่และพร้อมเลข13หลักแล้วก็ทะเบียนบ้านตัวนั้นมันจะมีชื่อบิดามารดาเลข13หลัก ครับผมก็ใช้เลข13หลักตัวนั้นแหละ พอเขาเอามาให้ดูผมก็ว่าเอาก็นี่ไงแม่คุณแม่พิสมัยเขาบอกเขาว่านี่ไงแม่หลักฐานของนางใบหลักฐานเขามีตัวตนอ่ะ ผมก็เลยใช้เอกสาร13หลักนั้นนะฮะ พาเขาไปทำบัตรประชาชนที่ว่าการอำเภอ นะครับพอไปนะครับไปที่ว่าการอำเภอเจ้าหน้าที่เขาก็ เปิดคอมพิวเตอร์ครับให้ดูตอนที่ ยื่นเอกสารแล้วครับเปิดคอมพิวเตอร์ให้ดู รูปใบหน้าตอนที่เขาเปิดให้ดูจะเป็นใส่เสื้อขาวแล้วหน้าเล็กๆนะครับเป็นคนพูดง่ายๆแบบเด็กอ้อเดี๋ยวอ้อตอนนั้นรูปใบนั้นนะแล้วก็เทียบเคียงดู ผมก็มองเอ๊ะผมก็เอะใจว่ามันทำไมไม่ค่อยเหมือนนี่นายเสถียรนะฮะนายเสถียรผู้เป็นผัวนางใบอ่ะเขาบอกว่าบัตรเมียผมจริงๆครับใบนี้ เมื่อก่อนเมียผมอ่ะ หน้าจะกลมที่เขาแพ้ยาคุมหน้าเขาก็เลยเรียว มันหน้ามันตอบลงก็เลยเรียวแล้วป้าพิสมัยก็บอกว่าแม่พิสมัยบอกว่า มันก็เหมือนมันจริงๆนะเขาก็ว่าอย่างนี้นะครับก็เลยเข้าสู่กระบวนการตรงนั้นเลย นี่ปลัดเขาให้เซ็นผมก็เซ็น
เห็นว่าทางมีสิทธิ์อุทธรณ์ได้แต่มีการยื่นหนังสืออุทธรณ์ตอนไหนนั้นยังไง
ครับ สัปดาห์หน้าผมยื่นอุทธรณ์นะ ประมาณวันพุธพฤหัสผมน่าจะได้ยื่นอุทธรณ์นะตอนนี้กำลังเรียบเรียง
ขณะนี้กำลังรวบรวมเอกสาร
ครับเรียบเรียงเอกสารและคำพูดอยู่และอาจไม่แน่ผมก็จะไปที่ปทุมธานีครับไปเทศบาลท่าโขลงนะครับเพื่อไปติดตามเรื่องเอกสารตัวนี้ว่ามันเกิดได้ยังไงแบบไหน นะครับที่ทำมา 20 กว่าปีก่อนและก็จะลอง ให้แฟนนางใบนะครับแล้วก็นางใบเนี่ยพากลับไปตรงที่เขาเคยอยู่ว่ามีใครเคยรู้จักเขาไหม นะครับเคยรู้จักเขาไหมว่าเขามาจากไหนยังไงนะครับ
ซึ่งนาง ใบ้ได้มาแจ้งว่าบัตรประชาชนหายหลังได้ขอดูใบสูจิบัตรลูก จึงได้พานางใบ้ไปทำบัตรประชาชนให้ใหม่ ที่ว่าการอำเภอจัตุรัสตอนแรกได้ดูรูปในบัตรเดิม ได้เกิดข้อสงสัยเหมือนกันว่ารูปหน้าไม่ค่อยเหมือนเดิม แต่นายเสถียรสามีนางใบ้ ได้ยืนยันว่ารูปนางใบ้สมัยเป็นสาวจริง ในใบหน้าเปลี่ยนไปเพราะแพ้ยาคุมและมีชาวบ้านยืนยันด้วย จึงเข้าสู่กระบวนการทำบัตรประชาชนใบใหม่ให้นางใบ้จนเกิดการตรวจสอบขึ้น ซึ่งในขณะนี้กำลังรวบรวมเอกสารในความบริสุทธิ์ของตนเองอยู่ในสัปดาห์หน้า ตนเองจะนำเอกสารในความบริสุทธิ์ของตนเองยื่นอุทธรณ์อีกครั้งหนึ่ง News24 สถานีประชาชน สุกัญวลีสุวรรณรายงาน